รัฐผุดมาตรการอุ้มภาคธุรกิจ สั่งแบงก์รัฐลดกำไร ใส่งบช่วยเหลือผู้ประกอบการ ลดดอกเบี้ย ตั้งเป้าช่วยธุรกิจส่งออกตลาดสหรัฐ ซัพพลายเชน ผู้ผลิตแข่งขันกับสินค้านำเข้า รับมือวิกฤตกำแพงภาษี นายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า
สำหรับแบงก์รัฐเนี่ยวันนี้ผมได้ให้นโยบายไปว่าการเกิดปัญหาเนี่ยจะเกิดออกมาในแง่ที่ผลกระทบน้อย หรือปานกลางหรือมากคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือผู้ส่งออก อันที่สองก็คือ เอส เอ็ม อี ที่ทำงานต่อเนื่องกับผู้ส่งออก กลุ่มที่สามคือกลุ่มพนักงานหรือคนทำงานหรือเอาซอร์สหรือรับจ้าง ปัญหาทั้งหมดนี้จะอยู่ที่ลูกค้าคนที่ทำอาชีพส่งออก เขาต้องเอาข้อมูลของเขามาพวก packing credit ต่างๆเหล่านี้มานั่งคุยกับแบงค์แบงค์วันนี้ต้องเปิดห้องหมอเลย นั่งเรียกเข้ามาคุยเลยแต่ละรายนะครับเพื่อจะคุยว่าปัญหาของใครคืออะไร งานก็ต้องทำหนักอันนี้ก็คือสิ่งที่ให้โจทย์หลักๆไปในวันนี้ก่อนนะครับในการที่จะไปปัญหานำขึ้นมา และเดี๋ยวก็จะมีการประชุมในเร็ววันนี้ เพื่อจะมาดูอีกทีว่าแต่ละแบงค์ได้เตรียมตัวไว้ได้ดีแค่ไหน
กระทรวงการคลังได้มีนโยบายให้สถาบันการเงินของรัฐ ปรับกลยุทธ์การดำเนินงาน โดยการลดเป้าหมายกำไรจากการทำธุรกิจ เพื่อจัดสรรเม็ดเงินงบประมาณ มาจัดทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ และช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นแก่ผู้ประกอบการ โดยสถาบันการเงินของรัฐทั้ง เจ็ด แห่ง อยู่ระหว่างการเตรียมดำเนินการตามนโยบาย ประกอบด้วยธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ เอส เอ็ม อี ดี Bank ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย และบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย ด้านนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้กล่าวเพิ่มเติมว่า
การที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังนะครับท่านกรุณามามอบนโยบายให้แบงก์รัฐทุกแห่งนะครับร่วมดำเนินการที่ออกมาตรการสองส่วนนะครับข้างหนึ่งก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอีกข้างหนึ่งก็บรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสงคราม tariff นะถึงถึงแม้การเจรจาไม่ยังไม่สิ้นสุดก็ตามแต่ว่าก็น่าจะเกิด Impact ได้บ้างบางส่วนให้เร่งออกมาตรการเพื่อวัตถุประสงค์สองอันนี้นะครับจริงๆก็ทุกทุกแบงก์ก็มารับโจทย์นะครับแล้วก็ต้องรีบกลับมารายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าดำเนินการจะเป็นยังไงเนี่ย target แน่นอนน่าจะไปพุ่งเป้าไปที่ exporter ที่รับผลกระทบแล้วก็ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายที่ผลิตสินค้าแต่อาจจะมีแข่งขันกับสินค้าจากต่างประเทศที่ที่จะไหลเข้ามาในเมืองไทยส่วนนี้นะครับแล้วก็รวมถึง เอส เอ็ม อี ทั่วไปด้วยนะครับแล้วอาจจะ target พิเศษเช่นไปที่อสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์บางส่วนหรือท่องเที่ยวบางส่วนที่ท่านให้นโยบายไว้อันนี้ก็จะเป็นโครงคร่าวๆก่อนนะครับแต่ว่าทั้งหมดต้อง มีกระบวนการที่เราต้องดำเนินการภายในของธนาคารมาภายในแล้วก็ไปที่กระทรวงเพื่อเข้าครม.ต่อไป
<laughs> สำนักงานคปภ.เป็นเจ้าภาพจัดโครงการ ALIP ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พัฒนาบุคลากรประกันชีวิตสู่นานาชาติ พร้อมขับเคลื่อนให้ประเทศไทยมุ่งสู่การเป็น Center of Insurance Excellence and Insurance Community นายชูฉัตรประมูลผล เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เลขาธิการคปภ.เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาบุคลากรประกันชีวิตนานาชาติ Asian Life Insurance Leadership Program ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ แอท เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว กรุงเทพ โครงการพัฒนาบุคลากรประกันชีวิตนานาชาติ นับเป็นกลไกสำคัญในการผลักดันบทบาทของประเทศไทยให้ก้าวสู่การเป็น Center of Insurance Excellence อย่างเป็นรูปธรรม พร้อมกันนี้ได้วางยุทธศาสตร์ให้สถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูง พัฒนาเป็นศูนย์กลางด้านองค์ความรู้ วิจัยและนวัตกรรมสำหรับอุตสาหกรรมประกันภัยของภูมิภาค ครอบคลุมทั้งการพัฒนาหลักสูตร การวางมาตรฐานวิชาชีพ การจัดทำฐานข้อมูลด้านนโยบาย ตลอดจนการส่งเสริมให้เกิดการใช้เทคโนโลยี และการสนับสนุน InsurTech Startup เลขาธิการคปภ.กล่าวในตอนท้าย กรุงศรีเดินหน้าเสริมแกร่งธุรกิจขนาดใหญ่ ยกระดับโซลูชันการเงิน สู่การเติบโตอย่างมีคุณภาพเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการเงิน เพื่อความยั่งยืน ที่องค์กรชั้นนำให้ความไว้วางใจ เผยกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจของกลุ่มงานลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่ และวานิชธนกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยกระดับความมุ่งมั่นในการสนับสนุนลูกค้าผ่านโซลูชันทางการเงินที่ตอบโจทย์และครบวงจร รวมถึงการให้คำแนะนำเชิงลึกเพื่อช่วยให้ธุรกิจสามารถรับมือกับความท้าทาย พร้อมขยายโอกาสในการเติบโตอย่างยั่งยืน นายประกอบเพียรเจริญ ประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านลูกค้าธุรกิจขนาดใหญ่และวานิชธนกิจ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า
ในแง่ของรัฐบาลในการสนับสนุนธุรกิจขนาดใหญ่ผมคิดว่าจริงๆต้องเรียนว่าธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะมี cushion หรือมี buffer ในการบริหารจัดการอยู่พอสมควรแล้ว ผมอยากจะมองเป็น สอง ส่วนมากกว่าส่วนหนึ่งคืออาจจะเป็นมาตรการที่ช่วยเรื่องเรื่องบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กนะครับโดยเฉพาะในช่วงของ Trump Tariff แต่ถ้ามา Trump Tariff ออกมาจบออกมาค่อนข้างที่จะจะจะแรงเนี่ยอาจจะต้องมาตรการอาจจะครอบคลุมไปถึงระดับบริษัทใหญ่ด้วย โดยที่ผมว่าอาจจะต้องดูเป็น sector นะครับในความคิดต้องดูเป็น sector ว่า sector ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็สำคัญต่อประเทศเราเนี่ยรัฐบาลน่าจะต้องดูว่าสามารถที่จะมี นโยบายอะไรออกมาเพื่อที่จะช่วยทั้งระยะสั้นระยะยาวกับอุตสาหกรรมเหล่านี้นะครับในการในการเปลี่ยนผ่านเพราะผมคิดว่าทรัมป์ tariff เนี่ยอาจจะนำมาสู่การค้าในบริบทใหม่ ซึ่งซึ่งเราต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือและทุกๆ stakeholder คงต้องคงต้องช่วยกันนะครับ
ภายใต้บริบทความท้าทายและความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่เพิ่มสูงขึ้น กรุงศรีพร้อมจะเดินหน้าเป็นพันธมิตรที่ลูกค้าไว้วางใจ เพื่อช่วยสนับสนุนลูกค้าอย่างเต็มที่ ในการปรับตัวและสร้างการเติบโตอย่างมีคุณภาพ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงและผลักดันเศรษฐกิจไทยก้าวสู่การเติบโตที่ยั่งยืนไปพร้อมกัน นายประกอบกล่าวปิดท้าย เมืองไทยประกันชีวิตร่วมสนับสนุนการจัดงาน ศิริราช เอ็ม ไอ ที Hacking Medicine สองพันยี่สิบห้า โดยศิริราชและ เอ็ม ไอ ที โรงพยาบาลศิริราช จับมือ Massachusetts Institute of Technology จัดงาน Hacking Medicine สองพันยี่สิบห้า เพื่อดันนวัตกรรมด้านสุขภาพ ขึ้นแท่นระดับอาเซียน พร้อมดึงภาครัฐและเอกชน ร่วมปั้นสตาร์ทอัพไทยสู่ตลาดโลก ผ่านศิริราช เอ็ม ไอ ที Hacking Medicine สองพันยี่สิบห้า ธีมหลักของงานคือ เอ ไอ Today Transforming Tomorrow's Healthcare โดยมีเมืองไทยประกันชีวิตเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสนับสนุนการจัดงาน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน โดยนางสาวนาเดียสุทธิกุลพานิช รองกรรมการผู้จัดการ เป็นผู้แทนบริษัทเข้าร่วมแถลงข่าวการจัดงาน ศิริราช เอ็ม ไอ ที Hacking Medicine สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นด้วยความร่วมมือระหว่าง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และ Massachusetts Institute of Technology หรือ เอ็ม ไอ ที ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นสถาบันชั้นนำระดับโลก ด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม นางสาวนาเดียสุทธิกุลพานิช รองกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน กล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ว่า
ในส่วนของความร่วมมือที่เมืองไทยประกันชีวิตเข้ามาร่วมกับศิริราชนะคะ เป็นการให้ความร่วมมือตั้งแต่ปีที่แล้วในโครงการของศิริราช X เอ็ม ไอ ที นะคะ โครงการ Hacking Medicine นะคะ เป็นงาน Hackathon สำหรับให้น้องๆนะคะ แล้วก็นักศึกษาแล้วก็มีผู้ประกอบการมาออกไอเดียในการทำเรื่องของหา solution ที่เป็นโจทย์นะคะของศิริราช ปีนี้เนี่ยเราจะเป็นการเน้นเรื่องของ เอ ไอ เพื่อที่จะ transform healthcare ในโรค เอ็น ซี ดี นะคะ หรือว่าโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อ เช่นเบาหวาน ความดัน หัวใจ ไขมัน แล้วก็โรคมะเร็งนะคะ เราก็จะมีอีก track หนึ่งที่จะทำเรื่องของ mental health นะคะ เราก็จะดูว่าเราสามารถเอาปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยนะคะในการพัฒนาโจทย์ทางการแพทย์ต่างๆเหล่านี้ได้ยังไงค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล กล่าวว่า
เรียนทุกท่านนะครับ ผมศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กรุณามาร่วมงานแถลงข่าวความร่วมมือของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลกับสถาบันเทคโนโลยีมัสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที ที่เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกา ความสำคัญนี้เราเริ่มต้นจากการที่เราจัดงานศิริราช เอ็กซ์ เอ็ม ไอ ที Hacking Medicine เมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ ครับ เราได้จัดงานเพื่อที่จะให้เยาวชนแล้วก็ทุกๆคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาร่วมมือในการหาแนวทางในการช่วยดูแลผู้สูงอายุในสังคมของเราครับ แล้วเราสามารถที่จะหาผู้ชนะเลิศได้มีโอกาสรับ เอ็ม ไอ ที Golden Ticket ไปร่วมงาน เอ็ม ไอ ที Grand Hack ที่บอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อมีนาคมที่ผ่านมาครับ และเป็นข่าวดีมากครับ หนึ่งในนั้นคือคนไทยของเราที่ได้รับรางวัลชนะเลิศทางด้าน Transformative Intelligence ในการคิดเรื่องของ เอ ไอ เพื่อดูแลสุขภาพของคนได้ครับ แล้วก็ต่อเนื่องเชื่อมโยงน้องก็ได้มีโอกาสทำงานกับทางบริษัทสตาร์ทอัพของ Silicon Valley ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เราอยากจะให้อยู่ต่อไป ซึ่งเป็นข่าวดีครับว่าทาง เอ็ม ไอ ที จะร่วมงานกับทางศิริราชทำเรื่อง Hacking Medicine ต่อเนื่องไปอีก สาม ปีข้างหน้าจากนี้ไปครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงยุทธ สิริวัฒนอักษร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช กล่าวถึงการจัดงาน ศิริราช เอ็ม ไอ ที Hacking Medicine สองพันยี่สิบห้า ว่า
การทำ Hackathon Hacking Medicine ครับ เราต้องการให้เกิดการยั่งยืนของโครงการนั้นๆ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับว่าสิ่งต่างๆที่เขาคิดค้นกันขึ้นมาเนี่ยน่าจะมีการ support ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ที่จะเข้ามา support ทำให้ตรงนั้นเนี่ยต่อยอดขึ้นมาได้ เราอยากได้ชิ้นนั้นนะครับ ชิ้นดีๆ ที่บางครั้งนะครับ เรื่องง่ายๆนิดเดียวครับ มันอาจจะปรับเปลี่ยน ผมยกตัวอย่างเช่นที่ศิริราชครับ มีนวัตกรมาคิดค้นเรื่องของภาพถ่ายเอ็กซเรย์ปอด โดยที่ทุกวันนี้ครับในอดีตเราต้องใช้แพทย์รังสีแพทย์เนี่ยในการอ่านฟิล์มด้วยสายตาของท่าน แต่พอเขาใช้ เอ ไอ ครับจากภาพรังสีปอดขึ้นมาเป็นตัวช่วยกับรังสีแพทย์มากขึ้น ตรงนี้ครับเรากำลังจะเอานวัตกรรมชิ้นนี้ครับที่คิดค้นในศิริราชเรากับบริษัทเอกชนนะครับออกไปเผยแพร่สู่โรงพยาบาลทั่วทั้งประเทศไทย อันนี้เป็นจุดประสงค์หลัก ส่วนเรื่องรายได้ผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นปีนี้ครับถ้า chronic disease โรคเรื้อรัง ถ้าเราสามารถหาอะไรก็ได้ เช่น ตรวจจับได้เร็ว ป้องกันได้ โอ้โห อันนี้เรียกว่าเป็นจุดสูงสุดครับของผู้จัดที่เราอยากทำให้มันเกิดขึ้น
ฟิลลิปประกันชีวิต เปิดวิสัยทัศน์สู่การเป็นบริษัทประกันชีวิตชั้นนำ พร้อมเปิดตัวประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานตัวแทนคนใหม่ บริษัทฟิลลิปประกันชีวิตจำกัดมหาชน จัดงานแถลงข่าว เปิดวิสัยทัศน์สู่การเป็นบริษัทประกันชีวิตชั้นนำ พร้อมเปิดตัวประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานตัวแทนคนใหม่ โดยมีคุณธริศ พรหมนาถ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ประกาศแผนกลยุทธ์สำคัญ เพื่อการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน มุ่งสู่การเป็นบริษัทประกันชีวิตชั้นนำ รวมถึงภาพรวมการดำเนินงานในไตรมาสแรกของปีพร้อมด้วยการเปิดตัวคุณพรณพัฒน์เตชะคงคา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานตัวแทนอย่างเป็นทางการ ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟิลลิปประกันชีวิตสามารถสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยอัตราเบี้ยประกันภัยรับรวมเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยแบ่งสัดส่วนช่องทางการขายดังนี้ช่องทางการขายผ่านตัวแทนประกันชีวิต สัดส่วน แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ช่องทางออนไลน์เติบโตขึ้น สัดส่วน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ช่องทางการขายผ่านโบรกเกอร์ สัดส่วน สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถแสดงถึงประสิทธิภาพของกลยุทธ์ที่ได้วางไว้ และความแข็งแกร่งของช่องทางการจัดจำหน่าย คุณธริศ พรหมนาถ กล่าวถึงแผนการดำเนินงานในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารว่า
เรามีความตั้งใจครับที่เราอยากจะได้มีโอกาสแชร์ แล้วก็แถลงเกี่ยวกับทิศทางของทางฟิลิปประกันชีวิต ว่าในปี สองห้าหกแปด นี้เราจะเดินหน้าไปอย่างมั่นคงโดยกระบวนการอะไรบ้าง ซึ่งทางผมเองเนี่ยก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ถือโอกาสนี้นอกจากแถลงเกี่ยวกับนโยบายและวิธีการดำเนินงานแล้วเนี่ยได้มีโอกาสเปิดตัวทางคุณพรณพัฒน์หรือทางพี่จุ๋มเอง ซึ่งจะมาช่วยผมแล้วก็ฟิลิปประกันชีวิตขับเคลื่อนช่องทางตัวแทนประกันชีวิตให้เติบโตอย่างมั่นคงครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ ต้องยอมรับครับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะท้าทายมาก แต่ว่าด้วยการที่เราวางรากฐานมาค่อนข้างที่จะดีมากในตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วต่อยอด สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เองเนี่ยผลลัพธ์โดยรวมในเรื่องของยอดขายเทียบกับเป้าที่เราวางไว้ต่างกันเล็กน้อยครับประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเองเนี่ยคงยังไม่มีการปรับแผนครับเพราะว่าตัวเลขยังค่อนข้างเข้าเป้า ช่วงปลายปีเนี่ยเราเราคาดว่าโดยรวมเบี้ยใหม่ของเราปีนี้เนี่ยน่าจะแตะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้าน ตอนนี้เนี่ยเอ่อเรายังไม่ลดครับ ตอนนี้เราผ่านมาประมาณ สี่ เดือนนิดๆเข้าเดือนที่ห้าเนี่ย โดยรวมเราตอนนี้ทะลุไปประมาณ หนึ่งร้อย เกือบๆจะหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว ซึ่งซึ่งผมคิดว่าเอ่อถ้าในช่วงต้นยังดำเนินมาได้ประมาณนี้ครับ ยังไงคิดว่า period ที่เหลือในช่วงไตรมาส สอง สาม และ สี่ เนี่ยเราน่าจะทำได้ตามเป้า
ด้านคุณพรณพัฒน์เตชะคงคา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานตัวแทน กล่าวถึงกลยุทธ์สำคัญของฟิลลิปประกันชีวิตว่า
จุ๋มเองเนี่ยอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตค่อนข้างนานแล้ว ได้ร่วมงานกับหลาย ๆ บริษัทสั่งสมประสบการณ์มา และจุ๋มก็คิดว่าในแง่ของการที่จุ๋มจะมา lead ช่องทางตัวแทนของบริษัทฟิลลิปประกันชีวิตเนี่ยมั่นใจเหลือเกินว่าเราจะนำพาตัวแทนประกันชีวิตให้เติบโตในบริษัทฟิลลิปแบบยั่งยืนค่ะ กลยุทธ์หลักของเราที่เรามองเรามองตลาดของเราก่อน เราอยากจะไปในตลาดกลุ่มที่เป็นคนทำงานในวัยตอนต้น ซึ่งคนทำงานในวัยตอนต้นเนี่ยอาจจะไม่มี awareness ในการที่จะวางแผนทางการเงิน หรือวางแผนชีวิตมากนัก ซึ่งตัวแทนของเรานะคะได้ถูก groom มาอย่างดีในการที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ถูกต่อความต้องการของลูกค้า ดังนั้น segment นี้จะเป็น segment ที่เราจะก้าวเข้าไปนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีกลุ่มตัวแทนที่เป็น young generation เหมือนกัน young generation กับ young generation คุยกันจะเป็นภาษาเดียวกัน ต่อยอดออกไปได้ จนกระทั่งเขามีครอบครัวมีลูกเป็นลักษณะยืนยาวแบบนั้นนะคะ แล้วก็อีกกลยุทธ์หนึ่งคือ เนื่องจากว่าโลกมันเปลี่ยนไปดิจิทัลที่เราใช้กันโซเชียลมีเดียที่เราใช้กันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยดิจิทัลมันเข้ามาสู่ชีวิตประจำวันของทุกๆ คน บริษัทฟิลิปเองก็พัฒนาระบบที่ช่วยให้ตัวแทนรุ่นใหม่ๆ ที่เขาคุ้นเคยในการใช้ดิจิทัลรวมถึงตัวแทนปัจจุบันได้ใช้เครื่องมือนี้ในการสนับสนุนการขายการบริการลูกค้าได้ดีขึ้น อันนี้เป็นกลยุทธ์หลักของเราด้วยเหมือนกันค่ะ ในแง่ของดิจิทัลแพลตฟอร์ม